เอาอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังนะก็สนใจเรื่องนี้มาเจอหัวข้อนี้พอดี สั้นๆเดี๋ยวผมจะต้องไปรับลูก อันนี้เล่มนี้ไม่ค่อยได้อ่าน แต่ดูมีเขียนอะไรเต็มไปหมดเลย เขียนถึงคำอธิบายแต่ก่อน ตัวสีแดงนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มาริรอฮีมแปลว่าด้วยพระนามแห่ง พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีประมาณนี้นะ โอเค ยะฮยาบทที่แปด ข้อสามสิบเอ็ดสัจธรรมจะทำให้ท่านเป็นไท อย่างที่บอกแล้วนะความจริงอาจจะทำให้ท่านเป็นไท อีซาจึงกล่าวกับพวกยะฮูดีที่ศรัทธาในท่านว่า ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และพวกท่านก็จะรู้จักสัจธรรม และสัจธรรมจะทำให้ท่านเป็นไท พวกเขาตอบว่าเราสืบเชื้อสายมาจากนบีอิบรอฮีม และไม่เคยเป็นทาสใครเลย ทำไมท่านจึงกล่าวว่าเราจะเป็นไท อีซาตอบพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ทาสอยู่ในบ้านเพียงชั่วคราว บุตรต่างหากอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าอันมาซีฮาทำให้ท่านทำให้พวกท่านเป็นไทพวกท่านก็เป็นไทจริงๆเรารู้ว่าพวกท่านเป็นเชื้อสายของนบีอิบรอฮีม แต่ท่านก็หาโอกาสฆ่าเรา เพราะไม่ได้ศรัทธา ในคำสอนของเรา เราพูดถึงสิ่งที่เราเห็น เมื่ออยู่กับพระบิดาและพวกท่านทำในสิ่งที่ท่านได้ยินมาจากพ่อของท่าน พ่อของท่านคือมารนั่นเองพ่อของท่านคืออิฟริส อ่านอีกอ่านอะไรอย่างนะ พวกเขาตอบว่านบีอิบรอฮีมเป็นบิดาของเราอีซากล่าวกับพวกเขาว่าถ้าพวกท่านเป็นลูกของนบีอิบรอฮีมแล้ว ท่านก็ทำสิ่งที่นบีอิบรอฮีมทำอับราฮัมนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้พวกท่านมาหาโอกาสฆ่าเราซึ่งเป็นผู้ที่บอกท่านถึงสัจธรรมวงเล็บความจริงนะนี่ผมเติมวงเล็บให้นะ ที่เราได้บอกได้ยินมาจากอัลลอฮ์นบีอิบรอฮีมวงเล็บอับราฮัมไม่ได้ทำอย่างนี้พวกท่านทำสิ่งที่พ่อของท่านทำ เขาตอบว่าเราไม่ได้มาจากการร่วมประเวณีเรามีบิดาผู้เดียวคืออัลลอฮ์ อีซากล่าวกับเขาว่าอัลลอฮ์เป็นพระบิดาของพวกท่าน ท่านก็จะรักเรา เรามาจากอัลลอฮ์และอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ได้มาตามใจชอบของเราเอง แต่พระองค์ทรงส่งเรามาทำไมพวกท่านถึงไม่เข้าใจถ้อยคำที่เราพูด นี่เป็นเพราะท่านทนฟังคำสอนของเราไม่ได้ พวกท่านมาจากพ่อของท่านก็คืออิบลิสอิบลิสก็คือริ้วล้อของชัยฏอนนะครับก็คือซาตานในอิบลิสก็คือมารผีมารนั่นแหละ และท่าน อยากจะทำตามความปรารถนาของพ่อของท่าน มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรกและไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจธรรม อ่าก็คือความจริงนั่นเอง เพราะมันไม่มีสัจธรรม เมื่อมันพูดเท็จนะ เผยพระวจนะเทียมเท็จ สอนผิดสอนเพี้ยนก็ว่าไปนะมันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาโกหกนั่นเอง ภาษาใต้เขาเรียกว่าขี้ฮกไง ขี้ฮกเบเบ และเป็นพ่อของการมุสา แต่พวกท่านไม่ศรัทธาเราเพราะเราพูดความจริง มีใครในพวกท่านที่อาจชี้ให้เห็นว่าเรามีบาป ถ้าเราพูดความจริง ทำไมท่านจึงไม่ศรัทธาในเรา คนที่มาจากอัลเลาะห์ก็ย่อมฟังคำดำรัสของอัลเลาะห์พวกท่านไม่ได้มาจากอัลเลาะห์เพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟัง อ่านให้อีกนิดนึงนะมีเวลาอีกห้าทีเดี๋ยวผมจะไปรับลูก ก่อนนบีอิบรอฮีมเกิดเราเป็นอยู่แล้วพวกยาฮูดีหรือยาฮูดีนั่นเองนะผมจะออกเสียงสูงก็คือพวกยิว พวก อ่ะพวกยิวพวกยิวที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขาเรียกว่ายิวนรก ให้เอาหิน คล้องคอถ่วงน้ำเหมือนตุ้มนักโทษแล้วถ่วงทะเลประมาณนี้ พวกยาฮูดีตอบว่า ตอบท่านว่าที่เราพูดกับท่านเป็นชาวชมาเรีย และมีชัยตอนน่ะชัยตอนก็คือซาตานนั่นแหละ สิงนั้นไม่ใช่หรือไม่จริงหรือ อืมผีเหรอผีชัยตอน อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะอันนี้มันอาจจะจำผิดจำถูกไม่เป็นไร คนที่รู้ภาษาอาหรับภาษาแขกมาลายูก็คงรู้ว่าอีซาตอบว่าเราไม่มีชัยตอนสิงผีนั่นเองอันนี้จำได้ผี นะ ไอ้ผีมารซาตานก็พวกเดียวกันคนละเรื่องเดียวกันนะ เป็นริ้วล้อหรือเป็นลูกน้องเป็นทาสของ ลูซิเฟอร์ที่ตกสวรรค์ลูซิเฟอร์ก็ว่าไป ประมาณนี้ แต่เราเทิดทูนพระเกียรติเราเทิดพระเกียรติแด่พระบิดาของเราและพวกท่านลบหลู่เกียรติ ของเราเราไม่ได้แสวงไม่ได้แสวงหาเกียรติของเราเองแต่มีผู้แสวงหาให้และพระองค์นั้นเป็นผู้พิพากษา เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครประพฤติตามคำสอนของเราคนนั้นจะไม่สบความตายเลย พวกยาฮูดียาฮูดีนะพวกยูดานะ พวกยิวยูดาสนั่นเอง ตอบท่านว่าเดี๋ยวนี้พวกเรารู้แล้วว่าท่านมีชัยตอนสิงนบีอิบรอฮีมตายไปแล้วและพวกนบีก็ตายไปแล้วเหมือนกัน แต่ท่านพูดว่าถ้าใครประพฤติตามคำสอนของเรา คนนั้นจะไม่ตายเลย ท่านยิ่งใหญ่กว่านบีอิบรอฮีมบิดาของเราที่ตายไปแล้วหรือ พวกนบีก็ตายไปแล้วเหมือนกัน ท่านจะอวดอ้างว่าท่านเป็นใคร อีซานะวงเล็บก็คือพระเยซูคริสต์ ตอบว่าถ้าเราให้เกียรติแก่ตัวเราเองเกียรติของเราไม่มีความหมาย ผู้ที่ทรงให้เกียรติเรานั้นคือ บิดาของเราผู้ที่พวกท่านกล่าวว่าเป็นพระเจ้าของท่าน พวกท่านไม่รู้จักพระองค์ แต่เรารู้จักพระองค์ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่รู้จักพระองค์ เราก็เป็นคนมุสา ขี้ฮกเบเบขี้ฮกตาลาลานั่นเองเหมือนกับท่าน แต่เรารู้จักพระองค์ และ ประพฤติตามพระดำรัสของพระองค์ถ้าคนคนเรานี่มันขี้ฮกอยู่นะมันออกเสียงขี้ฮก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 เนี่ยหกหกหกเดี๋ยวรู้จักว่า นะขี้ฮกเบเบขี้ฮกตาลาลาฮกฮกฮกเนี่ยหกหกหกเข้าใจกันดีนะ ชื่นชมยินดีอ่านบีอิบรอฮีมบิดาของพวกท่านชื่นชมยินดี ที่จะได้เห็นวันที่เรา มาและเขาก็ได้เห็น แล้วและมีความยินดีแล้ว พวก ยิวยะฮูดีจึงกล่าวกับท่านว่าท่านอายุยังไม่ถึงห้าสิบปีท่านเคยเห็นนบีอิบรอฮีมหรืออีซาตอบพวกเขาว่า พระเยซูตอบพวกเขาว่าเราบอกความจริงท่านว่าก่อนนบีอิบรอฮีม เกิดเราเป็นอยู่แล้ว คนเหล่านั้นจึงหยิบก้อนหินขึ้นมา จะขว้างท่าน แต่อีซาหลบเลี่ยงออกไปจากบริเวณพระวิหาร โอเคก็มหาวิหารอิสราเอล พระเยซูเอ่อนบีอีซาเป็นอยู่ก่อนแล้วแล้วก็คือพระองค์อ่านพระคัมภีร์พระองค์จึงเข้าใจนะ ก็อดุลรามมิสมิลลาห์